Suzuki GSX-R125 เป็นรถสปอร์ตไบค์ขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความเร็ว ความแรงและสไตล์ในขนาดที่พอดีเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ขับขี่ง่ายคล่องตัวและมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 134 กิโลกรัมทำให้ควบคุมได้ดีเยี่ยมทั้งในเมืองและทางไกล เครื่องยนต์ขนาด 124.4 ซีซีแบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดถึง 15 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งในสนามจริง ตัวรถดีไซน์คล้ายรุ่นพี่ GSX-R Series ที่ใช้ในสนามแข่ง MotoGP ด้วยไฟหน้าแบบ LED เฟรมที่แข็งแรงและระบบเบรก ABS เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ GSX-R125 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของซูเปอร์สปอร์ต ด้วยราคาที่เข้าถึงได้รูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เกินขนาดมันคือ สปอร์ตไบค์จิ๋วพลังโหด ที่ไม่ควรมองข้าม ด้านหลังของ Suzuki GSX-R125 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งในสนามจริง โครงสร้างท้ายรถเพรียวบางยกสูงแบบ racing เพื่อเพิ่มความปราดเปรียวและลดแรงต้านอากาศ ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจโดยเฉพาะในขณะเข้าโค้งหรือเร่งความเร็ว ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมชัดส่องสว่างได้ดีในทุกสถานการณ์และเพิ่มความปลอดภัยยามค่ำคืนท่อไอเสียอยู่ในตำแหน่งที่สมดุลกับตัวรถ ดูสปอร์ตและให้เสียงที่เร้าใจล้อหลังขนาดใหญ่พร้อมยางหน้ากว้าง ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังถูกออกแบบมาให้กลมกลืนกับตัวรถ และสามารถถอดออกได้ในบางรุ่นเพื่อแปลงเป็นสไตล์ single seat เสริมภาพลักษณ์ของซูเปอร์ไบค์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วด้านหลังของ GSX-R125 สื่อถึงความแรงความดุดันและความคล่องตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่สไตล์สปอร์ต และต้องการความโดดเด่นในทุกมุมมอง Suzuki GSX-R125 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 124.4 ซีซีแบบสูบเดียว 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้สมรรถนะสูงสุดในขนาดที่กระทัดรัด ให้กำลังสูงสุดประมาณ 15 แรงม้าที่รอบเครื่องสูง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่แรงที่สุดในกลุ่ม ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงอัจฉริยะ Fuel Injection ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันและตอบสนองได้รวดเร็วในทุกย่านความเร็ว เกียร์ 6 สปีดช่วยกระจายแรงบิดได้ดีทำให้ขับขี่ได้ไหลลื่นทั้งในเมืองและทางไกล จุดเด่นอีกอย่างของเครื่องยนต์ GSX-R125 คือความเบาและความเรียบเนียนขององค์การทำงาน เสียงเครื่องนุ่มแต่แฝงไว้ด้วยความดุดันเมื่อเปิดคันเร่ง ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำช่วยให้เครื่องไม่ร้อนจัดแม้ขี่ระยะไกล เครื่องยนต์ของ GSX-R125 จึงเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่ต้องการความเร้าใจในรูปแบบสปอร์ตไบค์ขนาดเล็ก แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและเทคโนโลยี